สวัสดีค่ะ อยู่กับเอิญนะคะ ก่อนดูคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เอิญเพชรยนต์นะคะ จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหา Altis นะคะโฉมเดิมแนะนำตัวนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟนะคะ เป็น multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม สาม เส้น มาพร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สี่กไก่สบฤษีหนึ่งสามแปด เลย รอบคันของคันนี้นะคะ บอกเลยว่า เดิมๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ โครงสร้างก็เดิมๆ เช่นเดียวกัน เครดิตดีคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินด้วย ถัดมานะคะสำหรับตัวแม็กนะคะ คันนี้เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ก็จะมีน็อตทั้งหมด ห้า รูนะคะ ให้ดูในตัวของแม็กนะ ไม่มีตัวชำรุดหรือว่าร่องรอยอะไรเลยนะคะสำหรับตัวยางนะคะ คันนี้ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ที่จับนะคะจะเป็นสีเทานะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะของ Toyota นะคะ เดิมๆเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำหรือตีลังกามาอย่างแน่นอน ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่สองนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นยางปีเดียวกันนะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์อาจจะแตกต่างนะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบห้า ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวน็อตห้ารูเช่นเดียวกัน ออกรถกับเอิญนะคะ เอิญแจ้งตรงไหนก็คือตรงนั้นเลยนะ ก็คือคุณภาพตัวรถนะคะ คันไหนบอกว่าดีก็คือดีนะ โครงสร้างคันนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆเลย ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ คาดด้วยโครเมียมลาดยาวมาเลยนะคะ แล้วก็โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายทะเบียน สี่กไก่สบฤษีหนึ่งสามแปด นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้กับลูกค้าด้วยนะสำหรับตัวนี้ โลโก้ของ Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุด หก จี เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ สองจุดเลย ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่สาม ตัวนี้นะคะ ก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยว ตัวนี้นะคะ ตัวน็อตทั้งหมด ห้า รูเหมือนกันเลย คันนี้นะคะ เป็นยางที่ สามสิบห้า นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นยางของ Bridgestone โครงสร้างนะคะ กระจกเดิมแท้แน่นอนนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณภาพตัวรถบอกเลยว่าเกรด A แน่นอน เส้นสุดท้ายนะคะก็ สัปดาห์ที่ สามสิบสาม นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ปีเดียวกันนะคะ ทั้งสี่เส้น แล้วคันคันนี้นะคะ มาพร้อมกับที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะด้วยโครเมียม ภายในนะคะ ก็เป็นสีดำตัดสีเบจด้วย แล้วก็มีปุ่มล็อกนะคะ ปลดล็อกล็อกรถให้นะคะสำหรับภายในของคันนี้เลย พร้อมกับตัวออโต้นะคะสำหรับ กระจกนะคะบานเลื่อน คันนี้นะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าอัตโนมัติด้วย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะ คอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับตัววิทยุนะคะ ที่เป็นแบบกด เรียงกันเป็นเปียโนแบบนี้เลย ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์หมุน เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้สองฝั่ง มาพร้อมกับที่อิงไหล่นะคะ เป็นหนัง แล้วก็มี body นะคะ ทุกอย่างภายในค่อนข้างที่จะเดิมๆ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ สีเบจเลย body คอนโซลด้านหน้านะคะ บอกเลยว่ามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องแผนที่นะคะ ทุกอย่างภายในนะคะ ไฟติดครบทุกดวง กระจกเลื่อนคือเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ แล้วก็มีไฟให้ เป็นรถที่ body ใหญ่นะคะ แล้วก็น่าใช้งานโครงสร้างทุกอย่างก็เดิมๆเลย ถัดมานะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังคันนี้กันดีกว่า ด้านหลังนะคะ body ค่อนข้างกว้าง มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็ พื้นที่การนั่งด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายมากๆเลย สำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ หรือแชทไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคันนี้ก็ยังว่างๆอยู่นะคะ เราลูกค้ามาจับมาจอง แล้วก็มาลอง test ขับกันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของการขับนะ test ฟรีเลย แล้วก็ถ้าลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ มี warranty ให้นะคะ ของบริษัท หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ นับจากวันที่ลูกค้ารับรถออกไปแล้วนะ คุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี ติดต่อมาสอบถามเส้นทางกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอ แอดไลน์มาสอบถามได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ